To the bottom of the valley.
Yeah.
Unless it's the chest.
พี่น้องจ๋าอยู่ในหุบเขาบ่แบบหนทางนิดหน่อย แต่ว่าตึกสวยงามมาก แล้วก็เป็นแบบเป็นตาเที่ยวเป็นนี่มื้อนี้หนาวจ้ะบ่ได้พากันอยู่อันนี่เดี๋ยวข้าวมื้อหน้าสิพาไปเบิ่งเด้อสิพามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
พอขี่ไปถึงแล้วก็สิเห็นแกะเนาะจ้ะอยู่ในฟาร์มเพิ่นก็นี่หัวแต่คลอดลูกพากันคลอดลูกใหม่โตเล็กโตน้อยนั่งเทิงหลังแม่เหลียวเบิ่งอันนี้เหลียวเบิ่งคนย่างไปย่างมาแต่ว่าบ่กล้ามาใกล้คน แม่เพิ่นก็สิพานั่งอาบแดดชิลๆเนาะจ้ะเป็นตาฮักคักจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอาผู้ใดสิกล้ากินแกะบัดทีนี้เห็นเป็นจั่งซี้แล้วรู้สึกผิดบ่คะรู้สึกผิดบ่บ่เด้อกินคือเก่าติหือขอโทษค่ะติ มาถึงแล้วก็สิมีทุ่งดอกไม้สวยๆเนาะจ้ะลมพัดเย็นๆถ้าอากาศดีนี่เอาตำบักหุ่งมานี่มาปิกนิกคือสิดีเนาะจ้ะข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำไปจั่งซั้นเนาะโอ๊ยเว้ามาแล้วน้ำลายไหลบ่จ้า นี่ก็สิเป็นส่วนของโรงแรมจ้ะอยู่ในป่าอยู่ในเขาอยู่ในหลืบ คือแบบ ถ้าไผบ่รู้ว่ามีหม้องนี้ก็สิบ่รู้จั่งซี้น่ะจ้ะคือแบบขี่รถไปนำถนนหนทางธรรมดาก็สิบ่เห็นอีหลี เพราะว่าโรงแรมนี้เพิ่นเคยใช้เป็นที่สถานที่ของซุมทหารที่เขาใช้แบบ เป็นระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองที่ใช้แบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นแหล่งเก็บความลับเป็นฐานทัพความลับของสงครามโลกครั้งที่สองเนาะจ้ะหม้องโรงแรมนี่ก็เลยเป็นอยู่ในอันนี้อยู่ในป่าอยู่ในเขาบ่มีไผเห็นแบบง่ายๆ แล้วก็โรงแรมนี่เป็นโรงแรมน้อยๆมีแค่ยี่สิบเจ็ดห้องนอนจ้ะ
ดอกไม้สวยๆคนก็พอมีอยู่
พอชมโรงแรมเสร็จแล้วก็สิมีเป็นหมู่บ้านน้อยๆแถวๆนี้ล่ะจ้ะก็สิพากันมาหาหาอันนี้เนาะหาจิบน้ำเก๊กฮวยแก้คอแห้งไปจั่งซั้นก็แก้หนาวไปจั่งซั้นลมแรงหนาวจ้ะ
บาร์สวยๆงามๆ
มีแดดนะแต่ว่าลมแต่ว่าหนาวไปจั่งซั้นน่ะพี่น้องก็สิแบบโอ๊ยเป็นรู้สึกคอแห้งก็สิไปหาหม้องอันนี้เป็นผับน้อยๆกลางหุบเขาจ้ะก็สิมีเนาะผู้กำกับพาไปเอ้านำหน้าค่ะนำหน้าก็สิมีโรงแรมพร้อมเด้พี่น้องสามสตาร์อยู่ในป่าในเขาผู้ใดสิมาพักก็สิมีคนมาอยู่จ้ะก็หลายอยู่ เอาได้มาแล้วจ้าน้ำเก๊กฮวย โอ๊ยน้ำชาน้ำเก๊กฮวยก็นี่เนาะจ้ะสีจั่งซี้ล่ะก็เอามาเอ่อจิบรองคอแหน่จักหน่อยคอแห้งเอาก็โอ๊ยสงสารหมาเด้นั่งเฝ้าเตาผิงเป็นจั่งใดน้อเนาะเบิ่งลงอันนี้จ้ะเป็นผับกึ่งโรงแรมเนาะก็สิเป็นมื้อนี้คนสิบ่ค่อยหลายดีแหน่จักหน่อย เพราะว่าอากาศมันก็หนาวหรือว่าเรามาหรือว่าเรามาค่ำจักหน่อยจ้ะ ตอนนี้ก็สิประมาณสี่โมงแลงเกือบห้าโมงแลงแล้วเนาะ คนเขาก็สิมากินอาหารเที่ยง แล้วเขาก็สิพากันเมือบ้าน เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ ก็ต้องเตรียมตัวไปทำงานกันเนาะ มาชมการตกแต่งจ้า เป็นแบบโคมไอ้พัดลมแบบเก่าๆ มีเก้าอี้มีนี่เป็นเป็นสไตล์ผับเมืองผู้ดีล่ะจ้ะ ผับอันในอันนี้ในบันหน้าสังเกตหน้าได้น้ำเก๊กฮวยแล้วก็สิยิ้มหวานแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ แก้คอแห้งก็สิมานั่งชิลรับแดดจักหน่อยจ้า สิขี่ผ่านไปแล้วจ้า เป็นผับใน เป็นหมู่บ้านน้อยๆแต่ราคาบ้านแถวนี้ไม่น้อยเลยนะคะ จั่งบ้านหลังนี้เนาะพี่น้อง บ้านหลังนี้ก็ประมาณเจ็ดล้านปอนด์เนาะจ้ะ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด ประมาณสองร้อยสามร้อยล้านบาทบ้านเราเนาะ เบาๆเนาะจ้ะ เบาๆกระเป๋าอิหยังจั่งซี้เนาะ ก็สิขี่ลงไปเป็นในอันนี้เป็นเนินลงไปเป็นหุบเขาลงไป ขี่ไปขี่ไปจ้า ทางก็สิจั่งซี้ล่ะ โอ้ย พี่น้องรถเวดยามมื้อเช้านี่ถ้าไปเฮ็ดงานมีรถอีกคันหนึ่งสวนมานี่เรื่องใหญ่เลยจ้ะ งานเข้าเลยนะ งานเข้าซั้นตั่ว มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า ก็สิเมือบ้านกันแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปหาจวดใหม่เนาะจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ